ไม่นั่งไม่นั่งเรียงกันดอก
พร้อมแล้วยังจ๊ะ
รถแล้วไม่นัด
พี่รองเท้าผมเลิศมาก
มดไม่นัดกับกูด้วยนะ <laughs> ไม่นัดอะไรกับกูเลยเหรอ
ไม่ไม่อันนี้แบบเป็นแค่ชุดเควีเฉยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้า
พี่ตามให้เดี๋ยวกูถามให้ก่อนเปิดงานก่อน
อะไรกูถามตามขยี้
เปลี่ยน แต่นี่ก็เป็นส้นเหมือนกัน
พร้อมนะคะ พร้อมไหมเอ่ย
ของปาร์ตี้ไม่มีอะไรมาก
ไม่แทงหน้าน้องนะคะ วันนี้น้องหล่อเนาะให้น้องเห็นหน้านะคะ
ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะ
ตัวเอาไมค์ลงหน่อยจ้า โอเค พร้อมเนาะ เริ่มแล้วนะ อ่ะ เป็นไงคะ พูดถึงงานในวันนี้นิดนึงค่ะ มีความตื่นเต้นอะไรยังไงบ้างคะ
โอ้โหยิ่งกว่าตื่นเต้นอีกฮะเออคือก่อนหน้านี้คือผม
อืม
run benefit ไปก็คือเจอแฟนคลับไปเป็นส่วนหนึ่งครับผม
อืม
มือไม้สั่น
อ่า
แฟนคลับเห็นในแชทถามผมว่า หยุดมือสั่นได้แล้ว
เออ
คือมันตื่นเต้นมากสำหรับเราคือด้วยความที่มันเป็นเอ่อแฟนมีตครั้งแรกของเราด้วยแล้วเรารู้สึกว่าแบบ เราคิดแล้วว่าเราจะทำได้ไหมอ่ะเหมือนแบบว่าเราต้องโฮเวทีคนเดียวอย่างเงี้ย
อืม
ทุกความรู้สึกทุกความกดดันมันก็แบบมันก็เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราตื่นเต้นครับผมอืม
อ่ะอย่างการฝึกซ้อมคะ เป็นยังไงคะ
การฝึกซ้อมตอนนี้ถ้าถามว่าเต็มร้อยไหมผมก็ให้เต็มร้อยครับผมเพราะว่าเราก็ซ้อมมาเป็นเดือนแล้วตอนนี้อยู่แค่ความมั่นใจแล้วครับผมแล้วก็ความที่จะกล้าแสดงเอ่อความรู้สึกที่จะโชว์ออกไปมากกว่า
หนักหน่วงแค่ไหน
ยังกังวลอะไรอีกไหมคะถึงวันงานแล้ว
ตอนนี้เหรอครับมันไม่ใช่คำว่ากังวลเนี่ยมันเป็นคำว่าแบบตื่นเต้นมันเป็นคำว่าตื่นเต้นมากกว่ากังวลนะผมรู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
คือมันเลยความกังวลเพราะเราซ้อมมาตั้งเยอะมันมีแต่ว่าพอมาเจองานจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงมากกว่า
อืมความพร้อมเรากี่เปอร์เซ็นต์คะ
ตอนนี้นะครับผมก็ ให้ร้อยเลยแล้วกัน
อืม
เออตอนแรก คือตื่นเต้นก็อยากจะตัดไปสักเก้าสิบแต่มีคนบอกว่าคือเวลาเราขึ้นเวทีถ้าไม่มีความตื่นเต้นแสดงว่าแบบมันไม่ได้มันต้องมีความตื่นเต้นเป็นปกติอยู่แล้วผมก็เลยเอาตรงนั้นน่ะมาใช้เลย
อืม
เออ
อย่างเพลงค่ะ เห็นว่าเป็นเพลงยุค เก้าศูนย์ อะไรยังไงคะ
ใช่ครับ คือด้วยความที่ผมน่ะเป็นคนที่ชอบแบบ เพลง เก้าศูนย์ อยู่แล้วเพลงแบบธีมงาน
อืม
เก้าศูนย์ เงี้ยผมก็เลยคุยกับพี่ปาร์ตี้พี่ผู้จัดการผมว่าพี่ปาร์ตี้ผมอยากได้ธีมงานแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ได้คิดค้นเพลงออกมาที่มันเหมาะกับงานโชว์ของเรา งานชื่อว่า Prem The Journey ก็คือใช้เพลงมาเล่าในการเดินทางเลย
อืม คือรับรองว่าในงานนี้จะได้เห็นเส้นทางเดินทางตั้งแต่วันแรกจนถึงวัน่นี้
ใช ใช่ครับผมคือผมอะอยากอยากมาขยายความตรงที่ว่า คือผมไม่ใช่อยู่ๆมาอยู่จุดนี้เลยก็คือผมแบบ
อืม
มีทั้งแบบไปทำนู่นทำนี่ล้มมาก่อนกว่าจะมาถึงวันนี้ได้อย่างเงี้ยครับผมอืม
แสดงว่าก่อนจะมาเป็นเพลงทุกวันนี้มันมันมันก็ค่อนข้างยากพอสมควร
อาสำหรับผมมันค่อนค่อนข้างที่จะยากครับผมอืม
อืมค่ะนอกจากเพลงที่เราเตรียมขนมาให้แฟนๆแล้วเรามีอะไรพิเศษอีกไหมคะ
จริงๆก็มีโชว์เซอร์ไพรส์หลายโชว์เลยครับผมอย่างเช่นอย่างที่บอกไปแขกแขกรับเชิญ คือตอนแรกพี่นักข่าวถามว่าผมไม่อยาก spoil จนตอนนี้ <laughs> ทุกคนรู้หมดแล้วว่าคือใคร
เห็นตอนนั้นบอกว่าเตี้ยกว่าตัวเองไม่ใช่เหรอ
เตี้ยกว่า
วันนั้น วันนั้นบอกพี่ว่าเตี้ยกว่าคนที่เป็นอืม
เตี้ยกว่าผม เออก็จริงๆก็เตี้ยกว่าจริงๆนะคือตอนนี้เอ่ออยากให้ดู
อ้าวใส่ส้นสูงไม่เตี้ยกว่าได้ไง
เออ
กล้องซูมมา <laughs> เท้ามากผมเลยว่า
เออเออเอ
ส้นแบบสูงเท่าตึกครับผม
อืม
เอออย่างในส่วนของ
อืมจริงๆอืม
costume เองอะไรเองเรามีส่วนใน
มีส่วนครับผมมีส่วนครับ
ในการช่วยเลือกอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คือเราก็ส่ง reference เลยว่า เราดาก อยากได้ชุดประมาณนี้ นี่เป็นชุดประมาณที่แบบเราชอบ
อืม
มันเป็น taste ของเรา เราก็เสนอไป แล้วมันพอดีมันเข้าธีมงานสมัยก่อนด้วย ธีมงาน แปดศูนย์ เก้าศูนย์ ครับผม
อืม
เห็นว่ากังวลในเรื่องการเต้นด้วย
ใช่ เอาจริงมันก็พอสมควรครับผม จาก คือผมเป็นคนที่เต้นไม่ค่อยได้ ไม่ ไม่มีพื้นฐาน ไม่มี skill การเต้นมาก่อน เงี้ย มันก็จะกังวลเป็นธรรมดาครับผม อืม
แต่วันนี้ก็คือได้เห็นเปรมเต้นแน่นอน
เต็มที่ครับผม วันนี้
<chuckles> อืม
อาคือเต้นกันให้รองเท้าหลุดอะไรกันไปข้างเลย
ครับ ก็คือตอน ส ตอนเช้าเอ่อ
เออ
รัน โชว์รัน ก็คือรองเท้าส้นเปิดไปแล้ว หนึ่ง ครับผม <chuckles>
อืม เอ
อา เห็นบรรยากาศข้างนอกบ้างยังคะ
อเออ
มีไปแอบดูแฟน ๆ บ้างยัง?
โอ้ผมมาถึงนี่ตั้งแต่ หก โมง ก็
อืม
ได้ดูแค่บูทด้านหน้าครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม แต่ข้างนอก ข้างนอกนี่คือแน่นเลยนะ
จริงเหรอครับ
แบงค์ แบงค์
อ๋อ แบงค์แน่นอ๋อ <laughs>
อายังไงคะ นิดหนึ่ง ๆ
เออ
เออช่อใหญ่มากเลย
เอ่อ คือเขาก็อาจจะ เอ่อ ส่งแบบตัวแทนแสดงความยินดีมาในรูปแบบ แบบเป็นแบงค์ก็ได้ อะไรเงี้ยผมก็ต้องขอบคุณทุกคนครับผม
เออ
อืม
ส่วนตัวได้แบบว่ามีโอกาสได้เสพ feedback หรือยังบ้างคะได้
เออ มีเข้าไปอ่านใน Twitter บ้างแล้วครับผม แต่ว่าก็นิดหน่อยครับ เพราะว่าเราไม่ ก่อนหน้านี้ก็คือไปรันทุกอย่างหมดเลย
อืมไม่กดดันเพิ่มขึ้นเนาะพออ่าน feedback แล้ว
คือ เอ่อ ข คือผมอะพยายามจะไม่เข้าไปอ่าน
อืม <chuckles>
จะได้แบบ เออ อยู่ ๆ มาคือโชว์เลย จบเลย
อืม
จะได้แบบอยู่สมาธิอยู่ตรงนี้ดีกว่า
อะอย่างคอน
ค่ะวันเกิดปีนี้ตั้งใจทำอะไรเป็นพิเศษไหม
นี่แหละครับ งานแฟนมีตครั้งนี้แหละครับผม จริง ๆ แล้วผมเกิดวันที่ แปด มีนา แต่ว่าด้วยสถานการณ์
อืม
แล้วก็เนื่องด้วยวันเวลาสถานที่ที่เหมาะสม ก็คือเรา เราก็เลยเลื่อนมาที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด
อืม
นี้ครับผม ก็เหมือนกับกลายเป็นการให้ของขวัญแฟน ๆ ครับผม
แล้วอย่างหน้าพารากอนล่ะคะ
อืม
ที่เราไปแอบหมุนตัวถ่ายรูปมา
อาอ๋อ อันนั้นก็เป็นพรอเจกต์ของทางบ้านผมเองครับ คือเขาเป็นเปิด โดเนต
อืม
ให้ทุกคน โดเนต เข้ามา แล้วก็จะมีของกลับไป แล้วเขาจะเอาเงิน โดเนต ไปขึ้นจอ แอล อี ดี อีกทั้งยังเอาไปสร้างห้องสมุดในจังหวัดอุบลครับผม ที่เขาขาดแคลน
อืม
ใช่ครับผม เอ่อ ไปทำบุญครับ
อืม
ถือว่าเป็นปีดี ๆ ปีหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นปีวันเกิดที่ผมคิดว่าน่าจดจำที่สุดแล้ว
อืม
อืมหลังจากนี้แฟนๆจะชวนมามีโปรเจกต์อะไรเพิ่มเติมอีกไหม
อา มีครับผม เร็ว ๆ นี้ก็จะมีอีกแฟนมีตหนึ่งเป็นแฟนมีตติงออนไลน์ครับผม ชื่อว่า บุ๋นเปรม is Real ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ ตอนนี้ก็ขายบัตรอยู่ครับ
อืมซ้อมอะไรไปถึงไหนแล้ว
อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มซ้อมเลยครับผม
ครับ
เอาวันนี้ให้จบ
<chuckles> คือตอนนี้โฟกัสตอนนี้งานนี้ก่อน
เออเอาตรงนี้ให้จบก่อน
ครับผม
ค่ะส่วนวันนี้พี่บุญก็มาด้วยป่ะคะ
อะวันนี้
พี่บุ๋นอ๋อ
อืม อา ยัง ยัง ยัง
ยังยังยังมาป่ะคะเขาแบบว่าเขาจะมา
หาใครคะเออ
<laughs> มา
ป่ะ
โอ้โฮ พี่บุ๋นลง Twitter ไปตั้งขนาดนั้นครับผม ตั้งแต่ตอน แปด โมง เก้า โมงอะ ซึ่งอะไรนะ เขาบอกว่า "เหนื่อยไหมคนดี" แคปชัน Twitter โอ้โฮคงไม่มีใคร
อา แต่ไม่ได้มี
เออ
รู้เลยมั้งว่าพี่บุ๋นไม่มาหรือมาเนี่ย
เออใจชื้นขึ้นไหมคะพอแบบว่ามีพี่พี่มาพี่
จริง ๆก็ดีใจครับผม เพราะว่าพี่บุ๋นคือเขาเป็น เขาเป็นคนที่เริ่มต้นมากับเราด้วย เป็นพาร์ตเนอร์
อืม
ที่แบบผมสนิทด้วยที่สุดในการทำงานของผมแหละ ก็ดีใจที่เขามาเป็นส่วนหนึ่งในการแบบ เอ่อ เป็นแฟนมีตครั้งแรกของผมด้วยครับผม อืม
อืม วันนี้ขึ้น Trend Twitter สักลำดับที่เท่าไรดีคะ?
จริง ๆ ก็ไม่ ไม่ ไม่กล้าหวังอะไรมากครับวันนี้แบบ
อืมแต่ถ้า หนึ่ง ก็ดีเนาะ
ถ้า หนึ่ง ก็ดีครับผม ใช่
สุดท้ายค่ะ อ่ะ ฝากขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับผมอ่าก็ฝากขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่ซื้อบัตรเข้ามาดู Prem The Journey นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรอบ on ground หรือว่าจะเป็นรอบ online ticket นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้มาครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมยังไงก็ผมรู้ว่าทุกคนแบบอาจจะติดธุระบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเข้าใจแล้วผมก็ยินดีว่าพวกคุณแบบยังไงก็รักรักผมแบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะยังไงพวกคุณก็แบบรักผมแต่อาจจะแบบมาไม่ได้อย่างเงี้ยผมก็รับรู้ได้ถึงตรงนั้น
ผมก็รักพวกคุณครับ
ผมก็รักพวกคุณครับ
เออ โอเค <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ